สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนูเล็กก่อนบ่ายอดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีกอล์ฟเบญจพลหลังอัปเดตใบหน้าศัลยกรรมล่าสุดและล่าสุดหนูเล็กก่อนบ่ายอดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีกอล์ฟเบญจพลหลังอัปเดตใบหน้าศัลยกรรมล่าสุดโดยหนูเล็กก่อนบ่ายก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเดี๋ยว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 หน้าเหลืองไปหาหมอก่อนพี่ชาย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ